สวัสดีครับจาก YS-Fitting นะครับวันนี้เราจะมาต่อ ชุด control ด้วยรีโมทนะครับเป็นการควบคุมไฟโดยที่ประหยัดสายแล้วใช้รีโมทควบคุมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมีหม้อแปลงอยู่ชุดหนึ่งนะครับหม้อแปลงของ YS นะครับยี่ห้อ Ferdica นะครับให้ดูชื่อก่อนนะครับโอเคเรามีมอกนะครับ เราขอมอกเองนะครับยี่ห้อนี้เลยนะครับก็เป็นชุดแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีปลั๊ก220มาให้นะครับแล้วก็ชุด นะครับเป็นแจ็ค6ช่องมาให้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบปลั๊กโอเคไฟจ่ายนะครับจาก220นะครับไฟ220นะครับเส้นนี้เนาะไฟจ่ายไปแล้ว220ไฟบ้านเรานะครับตกแปลงไฟออกมาเป็น12โวลต์นะครับมี6ช่องใช้ได้6เส้นโอเคเรามาดูชุดรีโมทครับชุดรีโมทก็จะเป็นชุดนี้ นะครับเห็นไหมโอเคชุดนี้นะครับแล้วก็มีตัว RF นะครับหรือตัว control รับสัญญาณเพื่อควบคุมรีโมทในการเปิดปิดไฟนะครับ2ชุดนี้นะครับนี่เลยนี่รีโมท1ตัวแล้วก็ตัว RF ตัวรับสัญญาณตัวหนึ่งนะครับเป็นชุด control นะครับโอเคแล้วก็มีไฟเส้นนะครับไฟเส้นผมเอาตัดไฟเส้นสั้นๆมาทดลองนะครับตัวนี้ผมบัดกรีเอาแล้วก็สายตรงนี้นะครับของ YS ก็มีนะครับถ้าสมมุติเราไม่ต่อไฟเส้นนะครับเราก็เสียบอย่างนี้ นะครับเสียบอย่างนี้ก็คือไฟติดแล้วนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับองค์ประกอบก็คือมีหม้อแปลงนะครับจ่ายไฟมา220แปลงออกมาเป็น12โวลต์นะครับแล้วก็ต่อไฟเส้น1ตัวนะครับไฟติดเรียบร้อยนะครับโอเคแต่คราวนี้เราจะมาต่อด้วย control นะครับต่อด้วย control และก็ใช้รีโมทควบคุมโอเคนะครับอันดับแรกนะครับหยิบ control มาก่อนนะครับ control ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นแจ็คตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นแจ็คตัวเมียโอเคเอาตัวผู้นะครับเขาเรียกตัวผู้นะไปเสียบที่ช่องของตัว terminal ตัวนี้นะครับเสียบนี้นะครับดู เขี้ยวดีนะเพราะบางคนบอกเอ๊ะเดี๋ยวกลัวเขี้ยวจะหักนะครับทุกอย่างมันจะทำถูกล็อกมาแล้วนะครับมันจะมีบักๆอยู่นะครับเห็นโอเคเสียบเข้าไปนะครับ ปุ๊บถ้าตรงนี้ไม่เข้านะครับถ้าตรงนี้ไม่เข้านะครับก็เสียบตรงนี้ เสียบปุ๊บโอเคนี่ครับไฟจ่ายจากหม้อแปลง12โวลต์มาจ่ายเลี้ยง control เรียบร้อยนะครับเลี้ยง control เสร็จปุ๊บโอเคเราเอาแจ็คตัวผู้นะครับที่เราบัดกรีสายตัวนี้ของ YS มีจำหน่ายนะครับสายตัวนี้นะโอเคท่านอาจจะไปบัดกรีได้นะครับโอเคมาเสียบที่ตัวเมีย ตัวเมียของที่รีโมทนะครับตัวเมียนะครับหารูนะครับรูเสียบเลย นะครับเสียบเข้าไปตึ้มนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับครบชุดแล้วเราพร้อมที่จะเปิดไฟกับมันแล้วโอเคนะครับเราเปิดไฟเลยปุ๊บเนี่ยนะครับรีโมทตัวเดียวติดแล้วนะครับเห็นไหมครับมีหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับมี control RF ตัวหนึ่งมีไฟเส้นตัวหนึ่งคราวนี้เราไม่ต้องเดินสายวุ่นวายต้องบางคนต้องมาต่อเซนเซอร์ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเปิดปิดนะครับโอเคมันมี step อีกนะครับสามารถจะลดแสงได้นะครับลด 25% นะครับลด 10% ลดมานะครับเห็นไหม นะครับลดไป 25% ลด 50 100 หรือจาก100ไป50ไป25โอเคปุ๊บมาเป็น100นะครับกดที่เป็น100ปุ๊บเรากดที่ฟังก์ชันได้ด้วยฟังก์ชันครับดูดิครับไปได้ไหมนี่เพิ่มแสงครับลดแสงครับ นะครับเดี๋ยวเราลดแสงมัน ครับลดแสงให้ลงมานะครับเห็นไหมครับสามารถจะเล่นฟังก์ชันได้มีโหมดด้วยนะครับนี่ มีโหมดตัวนี้ด้วยนะครับเป็นโหมดกระพริบกระพริบด้วยนะครับ โอเคเราลดมาปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บนะครับรีโมทตัวนี้ทำได้ครบเลยนะครับเห็นไหม นี่ทำได้นะครับโอเคเราเล่น speed ได้ นะครับลด speed ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมลด speed ได้เลยนะครับรีโมทตัวนี้ควบคุมได้หมดเอาโอเคเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปุ๊บเห็นไหมครับกดสีเขียวครับปิดครับ เปิดครับปิดครับเปิดครับโอเคเห็นไหม ปุ๊บเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับใช้งานได้เลยนี่ลดแสง 25% วันนี้เราต้องการแสงน้อยลด 25% ลดมา50ลดมา100นะครับนี่ครับของ YS ตัวนี้นะครับเป็นรีโมทควบคุมมี control ตัวหนึ่งมีหม้อแปลงมีไฟใช้งานได้แล้วครับสำหรับช่างที่ต้องการไม่ต้องการต่อสายเยอะแล้วต้องการใช้รีโมทควบคุมไม่ต้องมีสวิตช์เซ็นเซอร์ไม่ต้องมีหน้าบานใช้ตัวนี้นะครับสะดวกนะครับก็ยังไงติดต่อมาทาง YS Fitting นะครับ